เอ่อก็สวัสดีพี่น้องนะครับ วันนี้ลุงจะพาพี่น้องมารับชม อีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่หลังบ้านลุงนะครับ จะมีสวนมีป่านะครับ เป็นป่าไม้นะครับ แล้วก็ จะพาพี่น้องมาชม จอมปลวกให้โชคนะครับ พอเมื่อคืนลุงก็ฝันเกี่ยว ว่า ก็มีเด็กนะครับ มาหามาบอกว่า ก็ด้วยความเชื่อส่วนตัวและส่วนบุคคลนะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับ แนวทางแบ่งปันนะครับ พี่น้องฝากกันไว้ด้วยความเชื่อส่วนตัวและส่วนบุคคลนะครับ ฝากพี่น้องมาตามกันนะครับสำหรับงวดนี้งวดที่แล้วก็เข้าหยดน้ำตาเทียนนะครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ วันนี้จะพาพี่น้องมาดูที่จอมปลวกอีกว่า ปู่จะให้หรือไม่นะครับ ก็ พาพี่น้องมาตามกันนะครับ นี่ครับจอมปลวก ท่าน จะให้โชคหรือเปล่านะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะครับ ก็ไม่สูงเท่าไหร่ประมาณ ฟุต ฟุตครึ่งนะครับ ความสูงนะครับ ลุงก็มาจุดเทียนนะครับ แล้วก็นมนะครับมาให้ ว่ามีเด็กนะครับมาบอกว่า อยากกิน ถ้าถูกแล้วลุงค่อยจะให้กินนะครับ กินอะไรก็จะหามาให้ถ้า ฝาก เอฟ ซี พี่น้องด้วยนะครับด้วยที่แนวทางแบ่งปันวันนี้นะครับจอมปลวกให้โชคนะครับ มาส่องเลขเด็ดกันนะครับพี่น้อง ว่าจะมีหรือไม่จะได้หรือไม่นะครับ ฝากไปที่แนวทางแบ่งปันนะครับสำหรับงวดวันที่ สิบเจ็ดนะครับ จะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับพี่น้อง ฝากผู้ที่เห็น หรือไม่อย่างไรก็สามารถที่จะ ใต้คลิปนะครับคอมเมนต์ได้นะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ ก็ลงลงให้เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับแต่ลุงก็มองเห็นเป็นตัวเลขอยู่ ตรงนี้นะครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะครับ ก็มาติดตามนะครับพี่น้องเห็นตัวไหนอย่างไรนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแต่ละคลิปของลุงนะครับ เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันเท่านั้นนะครับ มิให้งมงายนะครับพี่น้อง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับ เห็นเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับ นี่ครับพี่น้องอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณ ว่า ตัวเลขนะครับที่น่าจะเป็นนะครับ ที่ลุงมองเห็นนะครับนี่ครับพี่น้อง ตรงนี้นะครับ เป็นตัวเลขที่อยู่บริเวณนี้นะครับ นี่ครับ น้องดูดีๆนะครับ แนวทางแบ่งปันนะครับพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณกันนะครับ ในการรับชมพี่น้อง ใครเห็นอะไรตัวไหนอย่างไรนะครับแบ่งปันนะครับพี่น้อง แนวทางนะครับ นี่นะครับพี่น้อง เพื่อความเชื่อส่วนตัวและส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้อง ฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปันสำหรับวันนี้ ฝันก็คือฝันนะครับ จะเข้าหรือไม่อย่างไรนะครับโปรดใช้วิจารณญาณกันนะครับในการรับชมพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้ที่เข้ามาติดตามจอมปลวก ปู่ให้โชคนะครับ พาพี่น้องมารับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ที่แนวทางแบ่งปันนะครับ ให้เป็นงวดวันที่สิบเจ็ดนะครับ ครับก็ดูกันเอานะครับจะเป็นอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับตัวเลขอะ ตัวนี้ก็ใช่นะครับจะเป็นหกห้าหนึ่งหรือ อย่างไรห้าห้าหนึ่งหรือเป็น เก้าห้าสองหรืออย่างไรก็แล้วแต่นะครับ พี่น้องดูกันเอาเองนะครับที่ลุงชี้ให้ดูนะครับ จะเป็นตรงนี้หรือไม่อย่างไรก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับโปรดใช้ดุลพินิจนะครับ และแต่ความเชื่อนะครับส่วนตัวนะครับ พี่น้องฝาก เอฟ ซี ไว้นะครับ จะมองเห็นตัวไหนอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ลุงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับพี่น้อง จะเป็นตัวนี้หรือไม่หรืออย่างไรนะครับ อ่า โปรดใช้วิจารณญาณเอาเด้อฝาก เอฟ ซี พี่น้องเด้อครับเด้อ ผู้เข้ามาติดตามนะครับเผื่อท่านจะให้โชคนะครับ ลุงก็ พาพี่น้องมา ติดตามนะครับ มี เอฟ ซี หลายท่านนะครับขอกันมาว่า ลุงทำไมไม่ไปขอจอมปลวกก็วันนี้ลุงก็เลย ฝันเกี่ยวนะครับเกี่ยวข้องกับ จอมปลวกที่นี่นะครับที่หลังบ้านลุงนะครับ จะขึ้นมาสูงอีกแล้วก็สวยงามนะครับ ด้วยความเชื่อนะครับลุงเลยเอาแป้งมา ขออีกนะครับเช่นเคยนะครับ ที่แนวทางแบ่งปันโปรดใช้วิจารณญาณนะครับพี่น้อง เป็นตัวไหนอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ พี่น้องดูกันเอาเองนะครับ ลุงพาพี่น้องมาส่องเลขเด็ดนะครับ ลุงของเก่าสามชัยพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมนะครับ ตัวไหนอย่างไรก็โปรดใช้วิจารณญาณไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ ฝากพี่น้องนะครับผู้เข้ามาติดตามเข้ามาดู มาส่องเลขกันนะครับ ตัวเลขจะประมาณไหนอย่างไรก็แล้วแต่นะครับพี่น้อง ให้ดูกันเอาเองนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับด้วยความเชื่อส่วนตัวและส่วนบุคคลก็แล้วกันนะครับ ก็ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องกันไว้นะครับ ที่แนวทางแบ่งปันวันนี้นะครับลุงลงให้ ฝากไว้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เข้ามาติดตามนะครับ จะมองเห็นเป็น อะไรอย่างตัวไหนอย่างไรนะครับ ดูกันเอาเองนะครับพี่น้องฝากไว้ที่แนวทางวันนี้นะครับ งวดวันที่ส่องเลขเด็ดนะครับวันที่สิบเจ็ดนะครับ ก็ล้างหัวเลขนะครับฝาก เอฟ ซี ไว้ที่แนวทางแบ่งปันก็แล้วกันนะครับฝากพี่น้องกันไว้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ด้วยความเชื่อส่วนตัวนะครับ เห็นเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับพี่น้องฝากไว้นะครับ ที่แนวทางแบ่งปันก็แล้วกันนะครับ ด้วยความเชื่อส่วนตัวและส่วนบุคคลก็แล้วกันนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านไว้ด้วยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละคลิปนะครับพี่น้องฝาก พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ จะต่องวดหรือไม่อย่างไรนะครับโปรดใช้วิจารณญาณกันนะครับ แนวทางแบ่งปันนะครับ ลุงพาพี่น้องมาตามให้แล้วนะครับ จะไปต่อได้ไหมสำหรับ งวดวันที่ สิบเจ็ดนะครับมกรา นะครับ ก็จะเป็นวันเกิดลุงด้วยนะครับวันที่สิบเจ็ดมกรานะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปันสำหรับวันนี้ก็แล้วกันนะครับ พาพี่น้องมาตามกันนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ พี่น้อง วันอังคารที่สิบเจ็ดมกราก็จะเป็นวันพุธนะครับปีนี้ ไม่ตรงกับวันเกิดลุงนะครับลุงเกิดวันอังคารวันที่สิบเจ็ดนะครับ ก็ จะอย่างไรแบบไหนก็แล้วแต่นะครับพาพี่น้องมาส่องให้แล้วนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับ ในคลิปนี้ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับขอให้โชคดีนะครับสำหรับวันนี้ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องไว้นะครับ ลุงของเก่าพามาส่องเลขเด็ดนะครับ ที่จอมปลวกให้โชคนะครับ ขอพี่น้องผู้ที่เข้ามาติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนนะครับก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ ก็สวัสดีพี่น้องนะครับวันนี้ลุงจะพาพี่น้องมารับชม อีกคลิปหนึ่งนะครับที่หลังบ้านลุงนะครับจะมีสวนมีป่านะครับ เป็นป่าไม้นะครับ แล้วก็ จะพาพี่น้องมาชม จอมปลวกให้โชคนะครับ พอเมื่อคืนลุงก็ฝันเกี่ยว ว่า ก็มีเด็กนะครับ มาหามาบอกว่า การด้วยความเชื่อส่วนตัวและส่วนบุคคลนะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับ แนวทางแบ่งปันนะครับพี่น้องฝากกันไว้ด้วยความเชื่อส่วนตัวและส่วนบุคคลนะครับ ฝากพี่น้องมาตามกันนะครับสำหรับงวดนี้งวดที่แล้วก็เข้าหยดน้ำตาเทียนนะครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ วันนี้จะพาพี่น้องมาดูที่จอมปลวกอีกว่า ปู่จะให้หรือไม่นะครับ ก็ พาพี่น้องมาตามกันนะครับ นี่ครับจอมปลวก ท่าน จะให้โชคหรือเปล่านะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะครับ ก็ไม่สูงเท่าไหร่ประมาณ ฟุต ฟุตครึ่งนะครับความสูงนะครับ ลุงก็มาจุดเทียนนะครับ แล้วก็นมนะครับมาให้ ว่ามีเด็กนะครับมาบอกว่า อยากกิน ถ้าถูกแล้วลุงค่อยจะให้กินนะครับ กินอะไรก็จะหามาให้ถ้า ฝาก เอฟ ซี พี่น้องด้วยนะครับด้วยที่แนวทางแบ่งปันวันนี้นะครับจอมปลวกให้โชคนะครับ มาส่องเลขเด็ดกันนะครับพี่น้อง ว่าจะมีหรือไม่จะได้หรือไม่นะครับ ฝากไปที่แนวทางแบ่งปันนะครับสำหรับงวดวันที่ สิบเจ็ดนะครับ จะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับพี่น้อง ฝากผู้ที่เห็น หรือไม่อย่างไรก็สามารถที่จะ ใต้คลิปนะครับคอมเมนต์ได้นะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ ก็ลงลงให้เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับแต่ลุงก็มองเห็นเป็นตัวเลขอยู่ ตรงนี้นะครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะครับ เข้ามาติดตามนะครับพี่น้องเห็นตัวไหนอย่างไรนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแต่ละคลิปของลุงนะครับ เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันเท่านั้นนะครับ มิให้งมงายนะครับพี่น้อง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับ เห็นเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับ นี่ครับพี่น้องอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณว่า ตัวเลขนะครับที่น่าจะเป็นนะครับ ที่ลุงมองเห็นนะครับนี่ครับพี่น้อง ตรงนี้นะครับ เป็นตัวเลขที่อยู่บริเวณนี้นะครับ นี่ครับ น้องดูดีๆนะครับ แนวทางแบ่งปันนะครับพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณกันนะครับ ในการรับชมพี่น้อง ใครเห็นอะไรตัวไหนอย่างไรนะครับแบ่งปันนะครับพี่น้อง แนวทางนะครับ นี่นะครับพี่น้อง เพื่อความเชื่อส่วนตัวและส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้อง ฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปันสำหรับวันนี้ ฝันก็คือฝันนะครับ จะเข้าหรือไม่อย่างไรนะครับโปรดใช้วิจารณญาณกันนะครับในการรับชมพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้ที่เข้ามาติดตามจอมปลวก ปู่ให้โชคนะครับ พาพี่น้องมารับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ที่แนวทางแบ่งปันนะครับ ให้เป็นงวดวันที่สิบเจ็ดนะครับ ครับก็ดูกันเอานะครับจะเป็นอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับตัวเลขอะ ตัวนี้ก็ใช่นะครับจะเป็นหกห้าหนึ่งหรือ อย่างไรห้าห้าหนึ่งหรือเป็น เก้าห้าสองหรืออย่างไรก็แล้วแต่นะครับ พี่น้องดูกันเอาเองนะครับที่ลุงชี้ให้ดูนะครับ จะเป็นตรงนี้หรือไม่อย่างไรก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับโปรดใช้ดุลพินิจนะครับ และแต่ความเชื่อนะครับส่วนตัวนะครับ พี่น้องฝาก เอฟ ซี ไว้นะครับ จะมองเห็นตัวไหนอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ลุงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับพี่น้อง จะเป็นตัวนี้หรือไม่หรืออย่างไรนะครับ อ่า โปรดใช้วิจารณญาณเอาเด้อฝาก เอฟ ซี พี่น้องด้วยครับเด้อ ผู้เข้ามาติดตามนะครับเผื่อท่านจะให้โชคนะครับ ลุงก็ พาพี่น้องมา ติดตามนะครับ มี เอฟ ซี หลายท่านนะครับขอกันมาว่า ลุงทำไมไม่ไปขอจอมปลวกก็วันนี้ลุงก็เลย ฝันเกี่ยวนะครับเกี่ยวข้องกับ จอมปลวกที่นี่นะครับที่หลังบ้านลุงนะครับ จะขึ้นมาสูงอีกแล้วก็สวยงามนะครับ ด้วยความเชื่อนะครับลุงเลยเอาแป้งมา ขออีกนะครับเช่นเคยนะครับ ที่แนวทางแบ่งปันโปรดใช้วิจารณญาณนะครับพี่น้อง เป็นตัวไหนอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ พี่น้องดูกันเอาเองนะครับ ลุงพาพี่น้องมาส่องเลขเด็ดนะครับ ลุงของเก่าสามชัยพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมนะครับ ตัวไหนอย่างไรก็โปรดใช้วิจารณญาณไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ ฝากพี่น้องนะครับผู้เข้ามาติดตามเข้ามาดู มาส่องเลขกันนะครับ ตัวเลขจะประมาณไหนอย่างไรก็แล้วแต่นะครับพี่น้อง ให้ดูกันเอาเองนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับด้วยความเชื่อส่วนตัวและส่วนบุคคลก็แล้วกันนะครับ ก็ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องกันไว้นะครับ ที่แนวทางแบ่งปันวันนี้นะครับลุงลงให้ ฝากไว้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เข้ามาติดตามนะครับ จะมองเห็นเป็น อะไรอย่างตัวไหนอย่างไรนะครับ ดูกันเอาเองนะครับพี่น้องฝากไว้ที่แนวทางวันนี้นะครับ งวดวันที่ส่องเลขเด็ดนะครับวันที่สิบเจ็ดนะครับ ก็ล้างหัวเลขนะครับฝาก เอฟ ซี ไว้ที่แนวทางแบ่งปันก็แล้วกันนะครับฝากพี่น้องกันไว้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ด้วยความเชื่อส่วนตัวนะครับ จะเห็นเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับพี่น้องฝากไว้นะครับ ที่แนวทางแบ่งปันก็แล้วกันนะครับ ด้วยความเชื่อส่วนตัวและส่วนบุคคลก็แล้วกันนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านไว้ด้วยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละคลิปนะครับพี่น้องฝาก พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ จะต่องวดหรือไม่อย่างไรนะครับโปรดใช้วิจารณญาณกันนะครับ แนวทางแบ่งปันนะครับ ลุงพาพี่น้องมาตามให้แล้วนะครับ จะไปต่อได้ไหมสำหรับ งวดวันที่ สิบเจ็ดนะครับมกรา นะครับ ก็จะเป็นวันเกิดลุงด้วยนะครับวันที่สิบเจ็ดมกรานะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปันสำหรับวันนี้ก็แล้วกันนะครับ พาพี่น้องมาตามกันนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไม่สนับสนุนในเล่นการพนันนะครับ พี่น้อง วันอังคารที่สิบเจ็ดมกราก็จะเป็นวันพุธนะครับปีนี้ ไม่ตรงกับวันเกิดลุงนะครับลุงเกิดวันอังคารวันที่สิบเจ็ดนะครับ ก็ จะอย่างไรแบบไหนก็แล้วแต่นะครับพาพี่น้องมาส่องให้แล้วนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับ ในคลิปนี้ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับขอให้โชคดีนะครับสำหรับวันนี้ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องไว้นะครับ ลุงของเก่าพามาส่องเลขเด็ดนะครับ ที่จอมปลวกให้โชคนะครับ ขอพี่น้องผู้ที่เข้ามาติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนนะครับก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ